อ่ะ เรามาเล่นเกมเติมตัวอักษรในช่องว่างกันนะครับ ดูว่าจะยังไง เอาตรงๆกันเลยแล้วกัน อ่า หันหี เออ <laughs> คุณลุงอยากให้กูพูดอย่างนี้ อ่า มาเร็วๆ อะไรนะ อ่า อะไรอ่ะ คอยหำ <coughs> อ้าว เร็วๆ มาอีก อะไรอีก <laughs> เออรู้อยากให้พูดแบบนี้ ร่าน อืม รู้อยากให้พูดคำแบบนี้แหละ ไม่งั้นไม่ทำอย่างนี้มาหรอก เอฟเฟกต์มันสองแง่สองง่ามเอง เออ ดูดคุย <coughs> มาอีก อ่ะ เร็วๆ อะไร มีแตด <laughs> เออ เออ เร็ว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 เออ อะไร คุย เออ หมอย เฮ้ย อะไรอีก แสบ เยี่ยมันดีวะ อะไรวะ โอ้ย มาอีกแล้วแม่ ดอกทอง โอ้ยพอแล้วไม่เล่นแล้วพอแล้ว แค่นี้แหละ